ยินดีต้อนรับทุกท่านใช้บริการกระเช้าลอยฟ้านครไทเป้ตอนนี้ เรากำลังออกเดินทางจากตัวเมืองมุ่งหน้าสู่เทือกเขาเมาคงวิวอันงดงามที่อยู่ข้างใต้กระเช้า กระเช้าเมาคงเป็นกระเช้าลอยฟ้าท่องเที่ยวแห่งแรกของนครไทเป โดยมีความยาวทั้งหมดประมาณ 4 กิโลเมตร เริ่มออกรถจากสถานีสวนสัตว์ ระหว่างทางจะผ่านสถานีสวนสัตว์สายใต้สถานีวัดจือหนานกงสิ้นสุดที่สถานีเมาคง เส้นทางกระเช้าสายนี้มีความสูงต่างระดับรวมกว่า 300 เมตร ใช้เวลาเดินทางเที่ยวละประมาณ 30 นาที ระหว่างการโดยสารบนกลางอากาศนี้ เราจะพาท่านชื่นชมกับความงดงามของวิวทัศน์ ระหว่างทางแนะนำทำความรู้จักเสน่ห์ของหมู่บ้านชาแห่งขุนเขาแห่งนี้ และเมื่อกระเช้าค่อยๆไต่สูงขึ้นท่านจะได้เห็นวิวทัศน์อันงดงามของเมืองสลับกับป่าเขา ถ้าวันที่ท้องฟ้าอากาศแจ่มใส จะสามารถมองเห็นตึกไทเป 101 และแอ่งเมืองไทเป้ได้อย่างชัดเจน เมื่อก้มลงจะเห็นไร่ชา และเนินเขาที่เขียวชอุ่มเมื่อทองไกลออกไปจะมองเห็นปล่องเผาขยะที่มีรูปวาดยีราฟ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของโรงงานเผาขยะมู่จาเนื่องจากอยู่ใกล้กับสวนสัตว์ จึงกลายเป็นสัญลักษณ์เด่นสะดุดตาสุดน่ารักของพื้นที่แถวนี้ รถกระเช้าของเรามีสองแบบคือแบบธรรมดา และแบบพื้นกระจกใส รถกระเช้าพื้นกระจกใสออกแบบ โดยการใช้กระจกใส หรือที่เรียกว่าดวงตาแห่งเมาคง ถ้าหากว่าท่านนั่งรถกระเช้าพื้นกระจกใส เป็นไปได้ลองก้มลงชมวิวด้านล่างดูสิ จะรู้สึกราวกับว่าท่านกำลังเดินอยู่บนอากาศ เมื่อรถกระเช้าผ่านสถานีวัดจื่อหนานกง จะมองเห็นวัดขนาดใหญ่ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ด้านล่างนั่นคือวัดจื่อหนานกง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาลัทธิเต๋าที่บูชาเทพเซียนลู่ตงปิน โดยมีผู้คนมาสักการะกราบไหว้ไม่ขาดสายทั้งนี้ รอบๆวัดยังมีประติมากรรมรูปสัตว์ 12 ราศี และจุดชมวิวลือชื่อสำหรับคู่รักช่วยเติมเต็มกลิ่นอายทางวัฒนธรรมให้กับการเดินทางครั้งนี้ไม่น้อย เมาคงมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละฤดูคือช่วงฤดูใบไม้ผลิดอกลูพีน และดอกซากุระ จะผลิเบ่งบานสีสันสวยงามช่วงฤดูร้อนดอกหิมะเดือน 5 จะบานสะพรั่งบนเชิงเขาเส้นทางเดินป่าข้างทั้งสองข้างเต็มไปด้วยดอกคอสมอส หรือดอกทานตะวันริมพลัดพริ้ว ต้อนรับสายลมช่วงฤดูใบไม้ร่วงอากาศจะแห้งสบายเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการชื่นชมวิวทัศน์ยามค่ำคืนมากที่สุดช่วงฤดูหนาวดอกพลัม และดอกแอปริคอทอ จะแข่งผลิเบ่งบานสลับกันไม่ว่าท่านจะมาเยือนตอนไหนสิ่งที่เห็นคือเมฆหมอกหลังฝนแสงอาทิตย์ยามเย็น และแสงไฟยามค่ำคืน เป็นวินาทีชวนหลงใหลที่ยากจะหลงลืมขอให้ท่านปล่อยอารมณ์สบายๆเพลิดเพลินกับการชื่นชมธรรมชาตินอกหน้าต่าง เมาคงเป็นแหล่งผลิตชาที่มีลือชื่อของเมืองไทเป้ เมื่อถึงฤดูกาลแห่งการเก็บใบชาป่าเขาทั้งเทือกเขาจะอบอวลไปด้วยกลิ่นชาอ่อนๆของชาอูหลงชาที่กวนอินเป็นชาสัญลักษณ์ประจำถิ่นของที่นี่กลิ่นหอมรสเข้มข้นไร่ชาบนเทือกเรียง เป็นแนวขั้นบันไดคือผลงานจากการสืบทอดรุ่นสู่รุ่นเป็นมรดกวัฒนธรรมชาที่สืบทอดกันมามากกว่า100 ปีปัจจุบันมีเกษตรกรชาหลายรายเปิดร้านชา เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสความสนุกของการชงชาและชิมชา เมื่อมาถึงสถานีเมาคงแล้วท่านจะเห็นร้านน้ำชา และร้านอาหารเปิดเรียงรายมากมายในหมู่บ้านบางร้านเปิดให้ท่านสัมผัสประสบการณ์การชงชา เพื่อให้ท่านเรียนรู้วิธีการชงชาด้วยตัวเองบางร้านจัดกิจกรรมเก็บใบชา และทำชา เพื่อให้ท่านได้เรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการทำตั้งแต่เก็บใบชาจากสวนจนถึงการชงชาในแก้ว โปรดอย่าลืมนะคะครับเมื่อท่านมาถึงสถานเมาคงแล้วก่อนอื่นท่านสามารถแวะถ่ายกับรูปงานศิลปะ Love ที่ทำขึ้นมาที่ทำจากสายเคเบิลกระเช้าเก่า เพื่อเป็นการระลึกการมาของการมาเยือนเมาคงจากนั้นท่านสามารถขึ้นไปยังสกายกรีนซึ่งอยู่ชั้นบนดาดฟ้าของสถานีท่านจะมองเห็นวิวทัศน์รอบด้านแบบ 360 องศาสวยงดงามยิ่งนอกจากนี้ท่านยังสามารถถ่ายรูปมีปฏิสัมพันธ์กับเลนส์กล้อง เพื่อถ่ายรูปกับรูปงานศิลปะ Love อีกชิ้นที่มีฉากหลังเป็นเมืองไทเปแล้วแชร์ไปกลุ่มโซเชียลมีเดีย เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำอันประทับใจไปตราบนานเท่านาน เมื่อเดินออกมาจากสถานีแล้วท่านสามารถเลือกร้านน้ำชาที่มีวิวทัศน์สวยงาม และมุมมองดีแล้วนั่งลงสั่งชาที่กวนอิมหนึ่งโถจิบน้ำชาไปพร้อมกับชมวิวทัศน์ร้านน้ำชาหลายร้านมีเมนูอาหารที่คิดค้นขึ้นมาใหม่อาทิเช่นข้าวผัดชาซุปไก่ที่กวนอิม โดยการผสมผสานชาให้เข้ากับอาหารหลังจากที่จิบชาเสร็จแล้วโปรดอย่าลืมแวะเลือกซื้อใบชาหรือขนมชาติดมือกลับไป เป็นของฝากที่ระลึกด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินเล่นสามารถไปเดินเล่นที่เส้นทางเดินป่าต้นการบลู ที่อยู่ใกล้กับสถานีเมาคงพื้นถนนราบเรียบวิวทัศน์สวยงามน่าเดินทุกปี โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคม เมษายนสามารถชมดอกลูพีนสีทองที่บานสะพรั่งเต็มไปทั่วท้องทุ่งเส้นทางเดินป่าตลอดทางจะมีศาลาพักพิง และกงล้อสูบน้ำเหมาะสำหรับถ่ายรูป และพักผ่อนหย่อนใจถ้าหากว่าอยากผจญภัยในป่าเขามากกว่านี้ท่านสามารถไปเดินที่เส้นทางเดินป่าข้ามถ้ำกาแล็กซี่ เมื่อเดินถึงถ้ำกาแล็กซี่แล้ว จะพบว่ามีน้ำตกไหลจากหน้าผาหยดลงบนโพรงหินธรรมชาติจนกลายเป็นรูธรรมชาติ เมื่อเดินเข้าไปในถ้ำจะสัมผัสถึงความเย็นสบาย และความเงียบสงบของถ้ำเป็นเส้นทางเดินป่าที่เพียบพร้อมทั้งความงดงามของธรรมชาติ และการเดินเขา ตอนนี้เชื่อว่าท่านคงรู้จักเมาคงดีกว่าเดิมแล้วตอนกลางวันท่านสามารถเดินชมไร่ชาแบบชิลๆจิบชาชิมหน่อไม้ตอนเย็นชมพระอาทิตย์ตกดินกลางคืนชมวิวเมืองไทเป้จากมุมสูงเสน่ห์ของเมาคงคือภูเขาป่าไม้ชาวิวทัศน์ที่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองรอให้ท่านมาสำรวจ ขอบคุณที่ท่านรับฟังระหว่างที่ท่านมาเที่ยวเมาคงขอให้ท่านมีช่วงเวลาที่งดงามให้ระลึกถึง